สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณที่อยู่รอฮะทุกคนฮะ
ทุกคนมาในโปรเจกต์เรื่องอะไรนะคะ
โปรเจกต์
โม โมอ่ะสอง
หนึ่ง
อ่า
สองสามมน
สองสาม มนต์รัก
มนรัก
รัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลี
มนรักมนรัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลีครับผม
ครับ
ภาษาเหนือแน่เลย
เป็นคนขอนแก่นอีสานครับผม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ่ะเรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแบบฮาแน่นอน
โอ้มันยิ่งกว่าฮาอีกครับใช่แล้วก็เราเราจะฮาไปพร้อมกับหูเคลือบทองไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงกันทั้งหมดเลยครับ
หูเคลือบทอง โอ้
ใช่
พอทุกคนเป็นนักร้องมีซิงเกิล
ใช่
ถูกต้องค่ะ
สองคนนี้สองคนนี้ฮะ
เฮียก็เป็น
พี่ซีก็ออก
อ๋อผมก็จะแรปแห้งๆใช่เพราะว่าเรื่องนี้มีความพิเศษเป็น
อ๋อ
musical ด้วยครับผมใช่แล้วทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงมันก็จะมีฉากแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมีแดนเซอร์ครับผมก็มีนักแสดงมากมายเลยเนาะ
แฮนน่ามาร่วม มาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ค่ะใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ ZeeNuNew ก็ happy ดีค่ะผ่อนคลายไม่เครียดมาก
พี่ว่าโปรเจกต์นี้หนูจะน่าจะได้ปล่อยของอะไรเยอะมาก
คิดว่าใช่ค่ะก็จะพยายามเล่นเป็นตัวเอง
เขาเล่นเป็นตัวเอง
โอ้ย
มากๆเลย
แต่เราต้องใส่เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปอีกร้อยหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นยังไง character เรื่องนี้ของสำหรับหนู
ก็เป็นเปรี้ยวๆหน่อยค่ะใช่ก็เราก็จะเป็นสาย
เปรี้ยว
support น้อยคุณน้อยใช่เราเป็นเพื่อนสนิทน้อยใช่
น้องน้อย น้องน้อยเป็น
นี้เลย
นุนิว
ใช่ครับชื่อ
น้อย
เออ
น้อยครับมีแฝดพี่ชื่อนิด
เออ
แต่อยากอินเตอร์เลยชื่อนิชครับ
โอ้
ใช่
พลิกเอ่อพลิกมากๆเลยเพราะว่า แบบ ตอนนี้คือถ่ายภาพพระอยู่เป็นเจ้าชายครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจากเจ้าชายสู่
เออ
คนขายส้มตำใช่
โอ้ ไม่ต่างเลย
ต่าง character ต่างมากเลยครับก็ไหนจะเรื่องพูดอีสานด้วย
เออ
แล้วก็ไหนจะเล่นเป็น musical อีก
เออ
ไหนจะเล่นเป็นฝาแฝดอีก
เออ
ไหนจะต้องเอ่อร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
เออ
คือยาก
ไม่เยอะเลย
นี่ไงหนูหนูก็ได้คุยกับตัวเองสมใจแล้วเนี่ย เล่นสอง character คุยกับตัวเองสมใจ
<laughs> ชอบคุย ชอบคุยกับตัวเอง
เออ อ่ะพี่ซีล่ะพี่ซี
ครับ ผมเป็นคนกรุงครับผมที่โดนพ่อในประเทศเนื่องจากแบบว่าทำผิดพลาดหลายครั้งเลยเหลือที่ดินสุดท้ายมาแบบก็เออมาเปิดขายส้มตำแข่งเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอ้
ใช่ครับผม
ก็คือจะมาแข่งขันกัน
ซึ่งผมบอกพี่ออฟแล้วว่าไม่อยากเป็นคนรวยผมพอผมอยากเป็นแบบ คนแบบไม่ใช่คนรวยอ่ะเราได้บทคนรวยมาตลอดเลย
ชาวบ้านธรรมดาบ้าง
หน้าพี่รวยไหม
อุ้ย
รวยมาก
ไม่รู้
อ่า รวยแต่จนแล้วฮะนี่รวยกว่าแล้ว
เออ่
ใช
เออความยากมันคือความแบบว่า musical เนาะแต่ละคน คิดในหัวไว้ไหมว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแค่ในแบบว่า pilot มันก็คือแบบว่า ได้วิ่งแล้วเนาะ
อืมอ่ะให้แนะนำตอบก่อน
อืม
คือ คิดว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกัน เราไม่ค่อยเห็นแนวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ปกติก็จะแบบวัยเด็กจะได้ดูหนังเอ้ยดูซีรีส์แนวนี้ค่ะ แต่พอโตมาได้มีแนวนี้แล้วก็มีแบบ musical feel gen ใหม่ มันก็เลยทำให้คิดว่าทำให้วัยรุ่นหลายๆคนสนใจมากขึ้นค่ะ
ต้องมีการเอาเพลงโฟร์อีฟมาด้วยไหมคะ
อืม
เออไม่แน่ใจค่ะ <laughs> ไม่ไม่
เป็นเป็นอีสานนี่หรอ
เป็นแนวอีสานนิดนึง
เออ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 
ต้องมี dance คู่กันแหละคู่เนี้ย
อุ้ย
เอ้ยไม่แน่
แดนหน้าร้านส้มตำ
แดน
แฟนๆคาดหวังแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า musical เจอหน้าเจอนุนิวเจอพี่ซียังไงมันต้องมีแบบว่า ความสะโพกเราก็สะโพกดูมันดีนี่ก็
อ๋อ
สะโพกแห่งโฟร์อีฟนะจ๊ะ
เรา เราจะสะโพกในเรื่องนี้ได้หรอครับ ไม่ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ
เออ
ไม่แน่หนูขอได้ส้มตำมันแบบว่าใช้เอวได้อยู่เวลาตำอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะอะไร
ก็ตำไป
เออใส่เอวเออ
หรอ
ตามไป
มัน
เออดูดู
อะไรนะ ฮะ ผมไม่ฮะอันนี้เสาหักครับผม <laughs> แต่จริงก็สนุกมากฮะเพราะว่าจริงๆเคยร่วมงานกับโอซังพุ่มกับในเรื่องนี้คือมันมีอยู่สองอย่างสมมติว่าถ้าทำไม่ถึงแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจโอซังเรื่องแบบดนตรีด้วยมันไม่ได้เป็น music ธรรมดามันต้องแบบเนื้อหาด้วยหรือว่าดนตรีหรือจังหวะอะไรมันต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มากเพิ่งดูแบบครั้งแรกเหมือนกันนั่งขำรู้สึกว่ามันตัดดีมากครับดีมาก
คือเซอร์ไพรส์ตัวเอง
ใช่เซอร์ไพรส์หนู
โอ้
ไพรส์หนูหลายซีนแล้วขำเห็นแบบเสียงใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนื้อเสียงใหม่ๆ react ใหม่ๆฮาน่าท่าแบบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นฮาน่าแสดงก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
น่ารัก
มีกิมมิกอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยกับพี่เปาวลีคนหนึ่งคุณแม่อีกเนี่ยอืม
อุ๊ยมีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมจอยด้วย
ใช่ครับทั้งพี่เปาพี่ฝนธนสุนทรแล้วก็พี่อาภาพรด้วยครับโหแต่ละคนคือแบบว่า
ใครบ้าง แม่แม่เนาะ
แม่แม่ทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ได้แม่เพิ่มหลายคนเลยครับ อย่างในเรื่องก็เป็นแม่เป็นพี่ฝนอย่างเงี้ยอย่างตอนถ่ายอ่ะก็คือ
อืม
เหมือนแม่จริงๆเลยครับน่ารักแล้วพี่ฝนน่ะเอ่อพูดภาษาอีสานได้ครับผมก็ถามพี่ฝนด้วยว่าอันนี้พูดยังไงอ่ะแม่ให้แม่พูดให้ฟังเพราะว่ามันยาก
เออ ก็ต้องไป take course อีกใช่ไหมนุนิว
ใช่ครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายจริงจังอ่ะต้องคลุกคลีกับภาษาอีสานเยอะมากๆเลย เพราะว่าไม่อยากพูดแล้วแบบว่าสำเนียงฟังแล้วแปลก
อ่า
ๆตอนนี้ยังไม่ได้ครับ <laughs> ได้แค่เท่าที่เห็นเลยครับ
เออ
ฝึกมาเพื่อถ่ายไพลอตเลย
สักหน่อย
ซะหน่อยเหรอ
อ่ะคนกลางเทรนเลยค่ะ
นี่นะให้ฮาน่าฮาน่าสอนให้ฮาน่าสอน
คนกลางเทรนเลยค่ะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เช็คไวยากรณ์
เกรมากเลิศมากภาษาอีสาน
โอ้โห หนูก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เอาเหมือนในบทเลยก็ได้
เออ
มีอะไร กินอีอย่างดีค่ะมือนี
เอ่อได้
อ๋อ
อะไรนะที่บอกว่าตำเองเลยไปสับปะรดอะไรสักอย่างของหนู
เอา คือบ่คือบ่สั่งจากคือบ่สั่งจากเทือ
เออ
แล้วก็มีนะมาตำเองโลดมาตำเองโลด
เอ
เออ
อ
อะไรสักอย่าง
เออ อ่ะแต่ละคนให้ฝากแฟนๆหน่อยกับโปรเจกต์นี้เริ่มที่ใครก่อน แฮนน่าก่อน
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนถ่ายก็บรรยากาศ happy มากๆ เชื่อว่าผลงานที่ออกไปทุกคนจะชอบก็ฝากทุกคนติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไม่ร้อนเหรอ
ว้าว ได้อยู่
<laughs> บรรยากาศดีแต่ก็สู้ครับผมใช่
อ่ะพี่ซีพี่ซีต่อ
ครับผมก็ฝากด้วยก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนไม่คาดไม่ฝันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายอะไรในความเป็นไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าอาหารเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมมองเรื่องนี้มากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ใครหลายคนน่าจะชอบครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเพลงทั้งแบบ romantic comedy นะครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามากครับผม
ปิดท้ายด้วยหนู
ครับก็ฝากเรื่องมนต์รักฮักอีหลีด้วยละกันครับก็เร็วๆนี้ซึ่งอีกนานแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอ รอ
เร็วนี้ซึ่งอีกนาน <laughs>
อีกนะ
อีกอีกสักพักหนึ่งแหละครับใช่ก็เรื่องนี้ก็คือเปิดมิติใหม่ของพวกเรามากๆเลยรวมถึงแฮนน่าด้วยทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแฮนน่าเล่นแบบนี้ซึ่ง
อ่า
พออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆก็อยากให้ทุกคน รอติดตามแล้วก็รอ ขำ รอแบบว่าหูเคลือบทองได้เลยครับเป็น musical เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ